เดี๋ยวไปต่อกันที่กรณีเด็กหญิงวัย 10 ขวบถูกยิงเสียชีวิตนะครับ ส่วนปมเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นการขัดแย้งเรื่องของที่ดินครับ ตำรวจสภ.เขาพนมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนกองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดกระบี่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุในพื้นที่หมู่ 1 ตำบลสินปุนอำเภอเขาพนม หลังมีผู้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงใส่ขนำและกระสุนไปถูกเด็กหญิงวัย 10 ขวบได้รับบาดเจ็บสาหัสและไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลครับ จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบหัวกระสุนปืนลูกซองที่ถูกยิงมาถูกเสาแล้วก็กระเด็นตกลงพื้น 1 เมตรครับ และในห้องนอนก็พบมีรอยกระสุนยิงเข้าไปฝังอยู่ในกระสอบเสื้อผ้าพบอีก1หัวเจ้าหน้าที่คาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะอยู่ห่างออกไปจากขนำประมาณ 15 เมตรก่อนที่จะยิงเข้ามาโดยที่ไม่ได้ระบุว่าจะถูกใครครับ ส่วนชนวนของการก่อเหตุจะเกี่ยวเนื่องจากอะไรปู่ของผู้เสียชีวิตมีการตั้งข้อสันนิษฐานไว้แบบนี้ครับ
ผมว่ามันจะเป็นเกี่ยวเนื่องกับเรื่องที่ดินมากกว่าขัดแย้งในเรื่องที่ดินมากกว่า ส่วนประเด็นเรื่องที่ดินเนี่ยมันจะขัดแย้งยังไงเดี๋ยวผมก็อีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ผมพูดได้แค่นี้ก่อน
นายเกรียงไกรยังบอกอีกนะครับว่าลูกชายของเขานี่ไม่เคยมีเรื่องกับใครนะครับก็ทำให้คาดว่าเป็นความขัดแย้งเรื่องของที่ดินที่เข้ามาปลูกขนำอยู่เท่านั้น เนื่องจากที่ดินดังกล่าวมีเนื้อที่ประมาณ1,000 กว่าไร่ครับแล้วก็หมดสัมปทานมานานแล้วกว่า 5 ปี ก็ทำให้มีชาวบ้านเข้ามาจับจองแบ่งกันครอบครัวละ 5 ไร่เพื่อใช้ในการปลูกผักทำมาหากินเท่านั้นก็ทำให้เชื่อว่าน่าจะมาจากกลุ่มคนที่ต้องการขับไล่ชาวบ้านออกไปเพื่อที่จะเอาพื้นที่ดังกล่าวนี้หรือไม่นะครับก็เลยอยากเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่จับกุมตัวผู้ก่อเหตุให้ได้โดยเร็วครับ